ถือว่างานหนักนะฮะ
สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ครับจะมาเข้า code.org นะครับผม
ท่านมาเสียชีวิต ปูนบำเหน็จ
โอเคนะครับ
ครับผู้ชมฮะ
หรือว่าโปรแกรม coding นะครับ
ขั้นเงินเดือน
จริงมันใช้ได้ทั้งในมือถือแล้วก็คอม
เตรียมที่จะมอบให้
นั้น search
2,410,000 บาทนะครับ
DE
ใจด้วยกับเหตุการณ์ครั้งนี้ผมขอพักสักครู่หนึ่งนะครับผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องสำคัญวันนี้ที่ต่อเนื่อง
.org นะครับ
ด้วยของการแสดงความ
โอ้ยไม่ใช่ IRG
ท้ายวันนี้ทูตสุขภาพจิต ถูกปลดเกิด
มันคือโปรแกรม coding ความรู้ครับ แป๊บนึงครับผมไปเข้าสู่ระบบก่อน โอเคครับกลับมาครับ เอาพชว
ใหม่โยเกิร์ตพร้อมดื่มไอวี่ทำจากนมโคคุณภาพ
คือจริงผมก็มีคอมตัวเองที่บ้านแล้ว
ผลไม้แท้เต็มรสชาติที่เก็บในช่วงเวลาที่ดีพร้อมวิตามิน
โอเค แป๊บหนึ่งแนวนอน
ดีมีแต่ความอร่อย
โอเคมันแนวนอนแล้วครับ เอา
ขอดูเทปหนึ่งวันนี้กรมสุขภาพจิตด้วยนะครับผู้ชมฮะได้ออกมาชี้แจง
คนภาษาอังกฤษว่ะ
กรณีซึ่งถ้าฟังจากคำชี้แจงเนี่ยเอาจริงผมเรียกภาษาบ้านๆก็คือเป็นการ
ภาษาไทยแป๊บหนึ่งนะ
โดยวันนี้เองเนี่ยน้องอาแมนดาชาริสาออฟดัมซึ่งเป็นมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ 2020 นี่นะครับซึ่งก่อนหน้านี้กรมสุขภาพจิต
ตั้ง
เป็นทูตสุขภาพจิต หลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าวันนี้เองเนี่ยนะฮะก็มีคำชี้แจงครับผู้ชมฮะจากกรมสุขภาพจิตออกมาให้คุณผู้ชมดูคำชี้แจงสักนิดหนึ่งนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น คำชี้แจงครับ
ค่ะซึ่งคำชี้แจงนะคะออกมาเป็น
จริงผมทำไม่ค่อยได้หรอก
ละเอียดนะคะเพราะว่าหลักใหญ่ใจความแล้วนะคะกรมสุขภาพจิตมีการตั้งทูตด้านสุขภาพจิตขึ้นมาเพื่อที่จะสร้างภาพลักษณ์ต่างๆแล้วก็เครือข่ายจิตอาสาสร้าง
นี่
ก็ผมเล่นcode.org ในมือถือไม่เป็นอ่ะผมเล่นแต่ในคอมเป็น
ชาริสาเนี่ยนะครับ มาเป็นทูตสุขภาพ
มันออกแบบไหมครับ
ลานกาคลัสเตอร์ของกรมสุขภาพจิตเพื่อปฏิบัติหน้าที่ช่วยสร้างตระหนักถึงปัญหาด้านสุขภาพจิต
พชว
แต่แน่นอนที่สุดครับวันนี้
พชววัชวัฒน์นะครับ
ออกคือมันต้องมีคำอธิบายคุณผู้ชมดูตรงช่อง
เอ้ยแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งไม่ให้ดูอีเมลไม่ให้ดูอีเมล
ประชาชนและรับฟังความคิดเห็นขวบ
กลับแล้วนะครับ
ไทยแลนด์และรับทราบพูดกันถึงความกังวลใจของ
พชวอะไรไม่รู้ครับ
ภาพจิตจึงขอยุติบทบาทภารกิจทูตด้านสุขภาพ
ไม่ใช่โปรชันเอ้ยรายการหลักสูตรนะครับ
ต้นไปซึ่งมันก็เลยเกิดคำถามในสังคมครับว่า
พูดแบบผมนะ
ถึงปลดน้อง ซึ่งในคำชี้แจงเนี่ย
ไม่งั้นคุณจะถ่ายผิดหลักสูตรไม่ได้นะครับ
ดูคำชี้แจง
2 ชั่วโมงแห่ง Minecraft
แล้วอ่านทีละประโยค
เกมชนแดน Minecraft นะครับ
ถึงทำให้บางกลุ่มไม่พอใจเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะ
โค้ด
ทางกรมสุขภาพจิตจึงบอกว่าทราบ
จริงจะเรียกว่า coding ได้นะครับ
แย้ง
ก็ได้
ประชาชนในสังคม ดังนั้นกรมสุขภาพจิตก็เลยมีการปรึกษาหารือกันเห็นไหมฮะ
ผมไม่อยากเรียกว่า coding อ่ะ
แล้วนำมาสู่วันนี้ครับคำชี้แจงของกรมสุขภาพจิต ด้วยความเคารพผมเชื่อว่าวันนี้โลกโซเชียลมีเดียเนี่ยบางเรื่องมันไม่สามารถที่จะปิดกันได้ต่อไปแล้วล่าสุดครับผู้ชมฮะระยะเวลาที่น้องอแมนด้าดำรงตำแหน่งทูตสุขภาพจิตเนี่ยนะฮะ25 กุมภาพันธ์ แล้วก็ 2 มีนายุติการเป็นทูตสุขภาพจิต จากการสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมฮะล่าสุดเนี่ยนะฮะ ไม่ต้องอ้อมค้อมน่าจะมาจากที่น้องแสดงความเห็นทางการเมืองหรือไม่วันนี้ที่
ไปสองนะครับ
สังเกตกันเพราะพอไปส่องไอจีครับของน้องอแมนด้า
มันง่ายครับ
คือน้องเริ่มโพสต์ท่าทีความชัดเจนเนี่ยนะ วันที่ 15 ตุลาน้องบอกว่า
ไปข้างหน้า
ที่ได้สนับสนุนประชาธิปไตยและการสิทธิมนุษยชนการต่อต้านการใช้ความรุนแรงและหลังจากนั้นนะฮะน้องก็จะเขียนมาเป็นข้อ
ทำอะไร
ให้ดู
มันง่ายทุกคนผมเคยเล่นในคอมนะ
และ
นั่นคือผมอัดคลิปไม่ได้มันไม่มีไมค์นะครับ
ความ ข้อที่ต่อมา 14 กุมภาพันธ์ครับน้องลงภาพการชุมนุมและน้องบอกว่าเราจะพูดถึงวันแห่งความรักได้อย่างไรเมื่อยังมีประชาชนถูกทำร้ายโดยเจ้าหน้าที่รัฐแน่นอนที่สุดนะฮะ
นะครับ ก็เล่นเข้าไปแค่นี้ครับส่วนไม่ขอกดครับเดี๋ยววันที่ผมจะพัง
ทีวี